ไม้อ่ะ
อ๋อ
มีตัวหนึ่งเออ มันไม่ออกมา
อ๋อเจมเจอแล้วเดี๋ยวเจม
แตกสวยครับ
เฮ้ยตาย
สะดุ้งเลย
มาอีกตัวหนึ่ง
เพื่อนหลัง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 
ตายครับ
โอเค
เฮ้ยหลัง ตายครับตาย
แตกสวยครับ
โอ้ย โดนรูด
เพื่อนทั้งสองโดนรุ่นแล้ว
ไอ้บอกไปหมดเลยมันไม่มีคนอ่ะ ดูดวีเอ็กก็ได้
มันอยู่ไหนอะ
เนี่ย
มันมีแต่
มีตัว
โอ้ผมตาย
มันแตกครับ
บ้านดำเข้าพี่ บ้านดำเข้าอีกตัวซ้ายมือ
ไปตามมา เติมเลย
มันมุ่งมันขึ้นที่จุดโดดแล้วกล่องมันขึ้นกล่อง สวยครับ
แตกครับโอ้ยรู้หมดโอ้ย
พี่ต้นโดนท้าโถมเหรอ
โอ้โหชีวิตโดนทำร้าย ชีวิตอยู่ไหน
พี่ต้นเตรียมดูมุมให้อยู่นะ
โอ้โห
พี่ต้น
ฮะ
ตีนเขากำลังจะวิ่งมาหาพี่นะ
เนี่ยล่อตีนมากเลยปืนนี้ลงอ่ะ
ชีวิตอยู่ไหน
โอ้ยตัวนี้มีของ
ชีวิตอยู่ไหนหาไม่เจอ
อยู่ตรงกล่องนั่นแหละ
อ๋อเจอแล้ว ในของนี้ก่อนนะ
ครับผม
ผมไม่ไหวแล้ว
มันคือใครวะ
พี่เอพี่นะ สวย
แตกหนึ่งตัวขาแตกหนึ่งสี่ตัว แม็กพี่ก็จะหมด
รถแม่งวิ่งไล่กูผมเฉยเลยเจ๊
เขาแตก แตกเพื่อนแตกเพื่อนบนต้นไม้แตก แตกเพื่อนแตกเพื่อนแตกเพื่อน อ๋อเห็นแล้ว แตกเพื่อนตัวเยี่ยมตัว เพื่อนห้องเล็กแตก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 เคลียร์ครับหมดแล้วครับ
เพื่อนฉีก
มาจากหนึ่งเพื่อน มาจากหนึ่ง มาจากสองเพื่อน
หมดสวย
แตกสองเพื่อนแตกสองเพื่อนแดงหนึ่งแตกสอง
สวย
เพื่อนรถบ้านมีรถบ้านมีตัวนึง
ตาย ไม่มีพี่
รถบ้านแตกครับ
Introducing to you. Introducing to you. This is like something like
แตกเพื่อน แตกเพื่อนแตกเพื่อน แตก แล้วแตกแล้ว แตกเพื่อนแตกเพื่อนแตกเพื่อน นอนเฉยเลย
แต่
แต่หนึ่งเพื่อนบ้านดันแต่หนึ่ง
โดน VS เหรอ
แต่ละเพื่อนมาแต่ละเพื่อน แต่เพื่อนละเพื่อนแต่เพื่อนละ แต่หนึ่งห้องน้ำ
Introducing to you.
แตกต้องแตก แต่หนึ่ง โอ้โหเยอะไปไหนเนี่ย